ข่าวดียกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับคนเล่นคริปโตนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่เทรดคริปโตแล้วคุณจะได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วันนี้นะคะคุณก็ต้องมาดูนะคะว่าในการเทรดของคุณเนี่ยคุณเทรดผ่าน Exchange ที่อยู่ในกำกับดูแลของกลตหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าวันนี้คุณเทรดผ่าน Bitkub Upbit Satang Pro พวกนี้ค่ะเป็น Exchange นะคะที่อยู่ในกำกับดูแลของกลตซึ่งมีมากกว่านั้น เวลาที่คุณจะเทรดคุณก็ต้องรู้ เพราะว่าค่ะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะเวลาที่คุณเทรดพวกนี้ค่ะคือรายได้อะค่ะถ้ามันไม่ได้อยู่ใน Exchange ที่อยู่ในกำกับของกลตถ้ารายได้ที่เกิดขึ้นนะคะมากกว่า1.8 ล้านคุณจะมีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเข้ามาเกี่ยวข้อง เงื่อนนะคะที่กฎหมายออกมาคือตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนค่ะถึง 31 ธันวาคม 2566 เขาจะยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับคนที่เทรดบิตคอยน์พวกนี้ผ่าน Exchange ในกำกับดูแลของกลตแต่ถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด คุณมีรายได้เข้ามา1.8 ล้านปุ๊บอะค่ะ1.8 ล้านที่เป็นรายได้ตรงนี้จะไม่ได้สิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะในเรื่องของบิตคอยน์มันถือเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลพอเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลมันจะมีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเข้ามา แต่ในเมื่อกฎหมายบอกออกมาอย่างนี้ ถ้าเข้าเงื่อนไขคุณถึงจะได้รับยกเว้น ไม่ใช่ทุกกรณีที่คุณเทรดแล้วจะได้รับยกเว้นค่ะ ข้อ 2 ถ้าเป็นการโอนเงินดิจิทัลโดยโครงการพัฒนาและทดสอบที่ออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทย แบบนี้นะคะ ก็ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยเช่นกันนะคะ มันจะต้องเข้าเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดคุณถึงจะรับสิทธิ์ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้าในการเทรดต่างๆ มันไม่ได้เข้าเงื่อนไขที่บอกคุณเทรด exchange นอกตลาดแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้สิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เพราะมันคือสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนเทรดคุณก็ต้องเช็คให้ดีนะคะ และถ้าอยากจะได้รับสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าวันนี้นะคะ คุณอยากจะได้รับสาระความรู้ดีๆ สามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ